สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับเด็กชายแคนนาบิสหรือว่า cannabis boi กันอีกเช่นเคยวันนี้อยู่กับค่ำคืนค็อกเทลนะครับคุณผู้ชมเรามาดื่มให้เหล้ายาปาปิ้งเอาให้เมากันเลยวันนี้ <coughs> วันนี้อยู่กันที่หน้าเกม พี จี ไม่กล้าคิดจะเป็นกล้ากันอีกเช่นเคยนะครับตามคำเรียกร้องของทุกคนที่จะอยากดูคลิปทุนเยอะวันนี้ผมเลยจัดมาเลยสองแสน ครับผม แล้วก็จะมาซื้อฟรีเกมโชว์ด้วยนะครับวันนี้คุณผู้ชม scatter ไม่สามตัวไม่เปล่าอือเรามีความทำเพลงมากมายครับผมคุณผู้ชมเรามาลุ้น scatter กันก่อนเลยตัวที่สี่มาแล้วตัวที่ห้าแต่ตัวที่ห้าก็จะเป็น ครบสูตรโอ้ย เลยเลย เลยไปหน่อยเดียวสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับ สวยแผ่สามพันแปด เอาง่ายๆกันเลยครับผมคุณผู้ชม เหลือเก้าที ได้หมื่นห้าขอคุ้มๆหน่อยเออไหวสองตัวแม่สาวฟ้า เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งหยุดดิ เอสามตัวครับผม อืมอืมคูณสี่ไปเลยเมื่อกี้นี้ไม่โอ้โหเล่าคูณหกครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้ อี เจ็ดแมม เหลือห้าทีครับผม เอสวยมากเอสวยมากมีไวด้วยหนึ่งตัวแต่ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โห จะได้กันไปแล้ว นี่ฟรีเกม bet สองร้อยเลยนะครับคุณผู้ชมลงไปหมื่นห้าดูถ้าจะไม่ค่อยคุ้มเลยผมได้คืนมาเจ็ดสามเก้าศูนย์โอ้โหเหลืออีกทีสุดท้ายขอแบบเบิ้ลๆ ที่ก็จบที่คูณหกด้วยนะ โคตรจะเป็นบ่อนาเกลือเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมรับรองวันแล้วเราก็ไปเพิ่ม bet ดีกว่าเพราะจะไปซื้อฟรีเกมมันจะไม่คุ้มแล้วผมขอให้มันเข้าฟรีเกมเองสัก bet หนึ่งพันเอาให้แม่งเหวอแตกกันไปเลยครับผมคุณผู้ชมห้าสิบทีนี้ เอ๊สี่ตัวเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยโอ้ยช่วยเต็มหน้ากระดานคูณสี่ไปดิ โอ้เก้าพันสามหนึ่งหมื่นมีทองครับผมคุณผู้ชม มาแบบง่ายๆเลยครับผม ที่วันนี้ค็อกเทลใครบอกเป็นสาวนาเกลืออ๋อมันนาเกลือว่าเพื่อซื้อฟรีเกมครับผมคุณผู้ชม ที่ก็ ทำร้ายกันเลยโอ้โห มันก็ต้องมาลุ้น scatter หน่อยแล้วงานนี้ครับผม แต่ส่วนมากถ้าเกิดซื้อฟรีเกมไปแล้วมันจะไม่ค่อยให้ scatter นะไม่รู้มันเป็นอะไรของมันเหมือนกัน แต่ก็มีบางทีเหมือนกันครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นอยู่นะครับถ้าเกิดติดตามชมผมมา ยี่ตอนนี้ โอ้ยห้าสิบอีเบทหนึ่งพันสองพันเจ็ดสวยแผบโอ้โห เด้งสวยมากครับผมหนึ่งหมื่นครึ่งหมื่นมาแล้วคุณผู้ชมหนึ่งหมื่นไม่ได้มีความยากเย็นอะไรเลย สี่ร้อยคูณสิบหกไปดิคูณสี่ไปดิ สวยงามมากใกล้แล้วเจ็ดพันห้าเชี่ยคอกเทลโคตรโหดใจดิบแบบดิบเถื่อนกันมากครับผมคุณผู้ชม พลาดไม่ได้แล้วสำหรับใครที่อยากจะเล่นเว็บไปกันกับผมก็ตามมาที่ลิงก์ใต้คลิปล่างเลยนะครับคุณผู้ชมตามกันมาได้ ค็อกเทลแม่งโคตรแจ๋ อีก เอ้ยคิวคิว ยังไงต่อโอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะผมคุณผู้ชมดูตาจงจะเงียบจน ทีที่สามสิบ นี่ยังสิบเก้าอ่ะโคตรเอาเรื่องเลยผมกูจะได้ไวมาตัวใหญ่ด้วย ไวตัวว่าไง เอาเรื่องสามร้อย คูณหกไปดิ เชียร์ หมื่นกว่าแล้วครับผมคุณผู้ชมรางวัลดอกนี้ สิบหกเค เบิร์หนึ่งพันจ่าย สิบหกเค โคตรเอาเรื่อง ค็อกเทลนี่โหเล่นได้เรื่อยๆเลยครับผมแม่งดูโคตรเพลินสีนี่โคตรสวยอ่ะอย่างก็นั่งอยู่ร้านเหล้าจริงๆเลยฮะผมคุณผู้ชม โคตรได้โคตรได้ห้าร้อย ก็นี่ก็ครึ่งนี่หว่า เย็ดแหม่ม ยังไงต่อยังไงสิบี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว ปึ๊บ ซึบ โอ้ยพอผมมันนั่งลุ้นมันก็จะเงียบอะไรแปลกๆอย่างนี้วะเหมือนมันรู้อะตอนนี้เหลือ หนึ่งเก้าหกแล้วครับคุณผู้ชมไว้มันโกหกเหมือนกันว่าเล่นเบสสูงนะฮะ แต่ว่าเพื่อคุณผู้ชมผมจะ โอ้ย เอาไงต่อ ยังไงต่อยังไงสิ คูณสองไปดิ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหนึ่งพันเลย แกล้งชัดเย็ดแหม่ม ยังไงยังไงวายสองตัวยังไงโอ้ยคูณสี่ไปดิ เอ้ย มันต้องแตกอย่างนี้ มาผมเพิ่งเขินแล้วผมก็โยนไปสองพัน เบะคนไปเขิม เขิมหน่อย จ่ายแบบเพิ่งเขิมหน่อยเจ็ดร้อย โอ้ยเด้งเด้งไม่คูณเปล่าคูณคูณคูณโชว์หน่อย ไม่เต็มแก้วมันก็ไม่เด้งเอาแม่ง นั่งอยู่แถว โอ้โหยี่สิบเอ็ดสองวัน ไงต่อไงสิ อย่าเงียบดิครับ โอ้โห ปั๊บ ไปหนึ่งพันคูณสวยไปต่อพังไงคูณสองไปดิ แปดอีกหน่อยไหมโอ้ย อยู่ๆคิดจะเงียบก็เงียบไปเลย มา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  อยู่ที่สองพันกันอยู่ครับผมคุณผู้ชมสิบเต็มหน้าเลยดอกนี้มีวายด้วยหนึ่งตัวไหลไหม <coughs> วายสารลงมาไม่ไม่ยอมไหลต่อผมคุณผู้ชมโอ้ โคตรจะจบเลย ยังไงยังไง โอ้ โอ้โห ผมเลยยอมเลยครับผมคุณผู้ชม พอกดเบสสองพันแม่งโคตรเงียบเลยครับผม เชี่ยเดี๋ยวผมจะเอ้ยสองร้อยสองพันเจ็ดสองร้อยบ้าเปล่า ไอ้ชายทำอะไรของเองวะเนี่ยวัยรุ่นแต่ผมต้องลดแล้วผมทนไม่ไหวกับเบสสองพันแล้วผมยุบไวมากคุณผู้ชม โอ้โหแล้วเดียวยุบไปครึ่งหมื่นอ่ะ ไม่ใช่ครึ่งหมื่นอีกครับผมคุณผู้ชมครึ่งแสนเลยนะโอ้ ไม่น่าห้าวกดเบสเพิ่มเป็นสองพันเลยครับผมคุณผู้ชม ถึงกับเจ๊งเจ๊ง ขอดูหน่อยดิ เดี๋ยวผมได้คืนก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวถึงคราวที่เราจะต้องถอนแล้วนะฮะวันนี้ผมขอดอกใหญ่ๆหน่อยดิ คุณค็อกเทล ขอใหญ่ๆหน่อย ใหญ่ๆหน่อยได้หรือเปล่า เออเหล้ามาสี่ห้าแก้วถือว่าเอาเรื่องนะครับ เออสามตัว โอ้โหนี่เบรกสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมแม่งก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมไม่ไม่ได้ต่างกับจะเบรกสองพันเมื่อกี้นี่เลยครับแต่หมายถึงความเงียบนะครับคุณผู้ชมไม่ได้หมายถึงอัตราการจ่ายแม่ง ผมละท้อใจ อีกหน่อย ว่าไง ว่าไง scatter สองตัวของคุณผู้ชม เอ้ย โอ้เต็มหน้ากระดานไปดิครับผมวายด้วยหนึ่งตัวไหลต่อไหม เป็นสี่ร้อยได้มาสองพันหกว่ะไอ้เหี้ยเขาทำเรื่องเดี๋ยวก็ได้คืนแล้วผมมาอีกไม่นานหรอกครับคุณผู้ชม อดทนรออีกหน่อยนึงนะครับโอ้น้ำผึ้งสี่ห้าก้อนแม่งไม่ช่องสองช่องมันไม่ยอมลงมาไม่งั้นก็ได้น้ำผึ้งกินสักหน่อยครับผมมันหวานวายสองตัวคูณสี่ไปดิครึ่งหมื่นแล้วผม เจ็ดแค่ หกกระโหนก ได้มาแบบง่ายดายผมนี่เบสสี่ร้อยนั่นนี่ ผมเล่นทุนหนาแม่งโคตรสะใจเลยนะครับผมคุณผู้ชม กดเบสเดี๋ยวอีก ไม่แน่จะมีกดเบสสองพันอีกทีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอ ดู ความเกลืออีกหน่อยนึงก่อน ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนั่นเนี่ยโอ้โห หวังว่าจะยังเกลืออยู่เลย ไอ้ เงียบ หมุนอัตโนมัติเหลืออีกสิบทีสุดท้ายครับผมคุณผู้ชมเรามาลุ้นกันว่าสิบทีสุดท้ายนี้มันจะทำให้ผมได้อะไรกลับไปบ้างครับผมคุณผู้ชมหมุนอัตโนมัติห้าสิบทีกับไปสี่ร้อยในครั้งนี้ สิบสิบมา Y สองตัวว่าไง Y สองตัวว่าไง K ต่อไหม A ว่าจะได้ A คูณสี่ไปดิเจ็ดพันนี่จุดหมื่นหน่อยโอ้โหพี่ทีนึงเป็นหมื่นเลยเนี่ยยี่จะไปเล่นไป เอาเรื่องอยู่นะครับผม แต่มาเจ็ดพันเก้า ถือว่าคุ้มค่านะเนี่ยโอ้โห เล่นเบสหนึ่งพันที่จะได้เท่าไหร่อะครับคุณผู้ชม ปรับสิบต่อเนื่องไหมสมมุติ auto เลยสองทีครับผมคุณผู้ชม โอ เค auto หมุนหมดเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย